ส่งงานครับ Honda Civic เอฟ บี Honda Civic เอฟ ดี นะครับ ล้อ สิบเจ็ด คันนี้ ลูกค้ามาไกลครับ มาจัดโปร ห้าพัน นะครับ มี โปร ห้าพัน มีตั้งวาล์วมีล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ reset อี ซี ยู แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ลูกค้ามาไกล มาจูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ดี เกียร์ออโต้ นะครับ เหมือนเดิมครับ จับ เอ เอฟ Wideband เหมือนเดิม เอ เอฟ Wideband คือ การจับส่วนผสมนะครับ ระหว่างน้ำมันกับอากาศ นะครับ แรงไม่แรงอยู่ที่ตัวนี้เลยครับ โอเค จูนถนนเหมือนเดิมนะครับ จูนสด เพิ่งลงไฟเสร็จนะครับ จูนถนนทุกคันไม่ได้จอดนิ่งๆแล้วจูนฮะ โอเค คันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันเหมือนเดิมนะครับ Civic เอฟ ดี เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ล้อ สิบเจ็ด นะครับ โอเค เปิดแอร์ ใส่เกียร์ดี นะครับ จอดออกปกติ โอเค มาดูกัน ดูรอบฟาดนะครับ ดูความเร็วมันเดินนะครับ โอเค ถ้าสังเกตจากเสียงนะครับ รอยต่อเกียร์จะนุ่มขึ้นด้วยหลังจากจูนนะครับ ไม่มีกระชากนะครับ ไม่มีกระชาก ไม่มี กระตก ไม่มีอะไร ครับ smooth ใช้งานได้ปกตินะครับ รถทำไว้ใช้งานครับ ไม่ได้ทำไว้โชว์นะฮะ ส่วนเรื่องการตั้งวาล์วล้างลิ้น ล้างหัวฉีดนะครับ ควรทำรถ Honda นะครับ ใช้น้ำมันใช้แก๊สก็ควรทำอยู่แล้ว นะครับ รถน้ำมันสัก แปดหมื่น โล รถเดิมๆ standard นะครับ รถใช้แก๊สก็ สามหมื่น สี่หมื่น โลนะครับ ส่วนการจูนกล่องนะครับ remap reflash แล้วแต่จะเรียก เหมือนเดิมครับ มากับเราจบแน่นอน มาหาพี่จูนจบแน่นอนทุกคันครับ รับประกันผลงาน ทำไปวิ่งดีวิ่งแย่วิ่งอะไรเข้ามาแก้ไขได้หมด ไม่ใช่วิ่งดีแล้วต้องแก้ไขนะครับ วิ่งดีก็ใช้ไปเถอะ แต่ถ้าวิ่งแย่กว่าเดิม กินน้ำมันนู่นนี่นั่นเข้ามาแก้ได้เลยครับ ทางผมไม่มีออดอยู่แล้ว ขอให้ลูกค้าเข้ามาหา แค่นั้นเองนะครับ ส่วนการตั้งวาล์วก็ทำให้ อัตราเร่งความประหยัดกลับมากลับมาเทียบเท่าป้ายแดงนะครับ อ่า ประมาณนี้ลูกค้าลองดูครับ ลูกค้าที่ใช้ Civic FD หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ล้อ สิบเจ็ด ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ยังไม่ได้จูนนะครับ ลองดูว่าอัตราเร่งต่างกับจากคันนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ โอเคไม่มีอะไรมากครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ